สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ครับ ว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปนะครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวง ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียด สอบถามการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดไพ่ขึ้นมา ไพ่หนึ่งถ้วยครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของข่าวดีในเรื่องงานครับ คนเกิดวันศุกร์กำลังจะมีข่าวดีในเรื่องงานเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับ เรียกได้ว่าอะไรที่คนเกิดวันศุกร์หวังไว้ หรือว่าตั้งตารอคอย ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ มีเกณฑ์จะเป็นจริงได้ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้นั่นเองครับ บางคนมีเกณฑ์ที่ จะมีคนฝากงานให้สำหรับใครที่กำลังหางานอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาส เป็นช่วงเวลาแห่งเรื่องดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันศุกร์ครับ คนเกิดวันศุกร์เมื่อได้ไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงความสบายใจในการทำงานครับ ใครที่เคยมีความทุกข์ใจมีปัญหา หรือว่าอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจในการทำงานต้องบอกว่าเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้เราจะพูดถึงความสบายใจในการทำงานที่มีมากขึ้นของคนเกิดวันศุกร์นั่นเองครับ อะไรที่เป็นความทุกข์ใจอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน ก็ดูจะผ่านพ้นไปได้ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมครับคนเกิดวันศุกร์กับไพ่หนึ่งคทาครับ ไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนะครับ และนอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังจะส่งพลังงานดีๆ ให้กับคนเกิดวันศุกร์ในเรื่องงานนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา คนเกิดวันศุกร์เมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา เราจะพูดถึงในเรื่องของการได้เริ่มต้นกับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับ บางคนเป็นลักษณะของการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ หรือว่าได้มีนะครับ โอกาสที่จะมองเห็นความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่กำลังจะมาถึงนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย มีไพ่ใบนี้ขึ้นมา รวมกับไพ่สามคทาเราจะพูดถึงในเรื่องของการขยับขยายครับถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้ขยับขยายกิจการได้ลงทุนเพิ่มได้ติดต่อพบปะผู้คนกลุ่มใหม่ๆนะครับถ้าเป็นลักษณะของคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ มีเกณฑ์จะได้พบปะพูดคุยหรือว่าพบเจอกับผู้คนไม่ว่าจะเป็นการไปประชุมงานไปติดต่องานหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่จะมีพวกเขาเหล่านั้นนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันศุกร์นั่นเองนะครับส่วนคนค้าขายต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้ขายดิบขายดีครับบางคนมีเกณฑ์จะนำสินค้าจากต่างประเทศมาขายก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันคนค้าขายมีเกณฑ์ลงทุนเพิ่มและช่วงนี้จะมีออเดอร์เยอะครับคนค้าขายไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์มีไพ่สามคทาขึ้นมาและตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปไพ่ใบนี้เราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้บางท่านไปทำงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องออกนอกสถานที่บ่อยนะครับหรือว่าคนเกิดวันศุกร์ที่กำลังตั้งใจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็มีเกณฑ์จะได้ไปมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์ด้วยเช่นกันนะครับส่วนใครที่กำลังตั้งใจจะไปเรียนต่อมีเกณฑ์จะได้ไปใครสอบชิงทุนนะครับหรือว่าสอบเข้าที่ใดก็ตามมีเกณฑ์จะสอบได้สอบติดนะ นะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับอาชีพนะครับหรือว่าคนเกิดวันศุกร์ที่ทำอาชีพ ที่ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษต้องบอกว่าจะเป็นคนเกิดวันศุกร์ที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการโรงแรมหรือว่าร้านอาหารนะครับทำงานเกี่ยวข้องกับคาเฟ่นะครับบางคนเปิดคาเฟ่เปิดร้านกาแฟ เปิดร้านอาหารดวงการงานจะดีเป็นพิเศษในช่วงนี้รวมถึงร้านเสริมสวยด้วยนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับร้านเสริมสวยทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับต้องบอกว่าดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษถ้าเป็นคนค้าขายก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะของคนขายอาหารหรือว่าขายสินค้าแบรนด์เนมขายพวกเครื่องประดับต่างๆนะครับดวงการงานก็จะดีเป็นพิเศษในช่วงนี้ครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานคนเกิดวันศุกร์นะครับถ้าใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานตั้งใจจะย้ายงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ไปเจองานที่ชอบไปเจองานที่ใช่ไปเจองานที่เหมาะกับตัวเรานะครับหรือใครที่กำลังหางานอยู่ สมัครงานอยู่มีเกณฑ์จะได้งาน หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนฝากงานให้นั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ใครที่กำลังตกงาน ก็ขอให้สมัครงานแล้วได้งาน ใครที่กำลัง ตั้งใจจะเปลี่ยนงานก็ขอให้ไปเจองานที่ชอบ ไปเจองานที่ใช่นะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์กันบ้างนะครับ ว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาครับ ไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย และไพ่ใบนี้ยังส่งพลังงานดีๆในเรื่องเงินให้กับคนเกิดวันศุกร์ครับ คนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ เรียกได้ว่าเก่งหาเงินฉลาดหาเงินขยันหาเงิน เพราะฉะนั้นในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ คนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง โดยเฉพาะใครที่กำลังมองหาโอกาสดีๆ ในเรื่องของการหารายได้เสริม หารายได้เพิ่มนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่ มีเกณฑ์จะมีช่องทาง มีเกณฑ์จะมีโอกาสนะครับ คนเกิดวันศุกร์รวมถึงใครที่เคยมีปัญหาหรือว่าเดือดร้อนในเรื่องเงิน ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์กำลังจะดีขึ้นนะครับ ไพ่หกคทาจะพูดถึงการเงินที่รอคอยจะมาถึง สิ่งที่หายไปจะได้คืน หรือว่าสิ่งที่สูญไปจะได้คืนนั่นเอง คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายรวมถึงคนเกิดวันศุกร์ท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องคดีความเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะชนะคดี มีเกณฑ์จะได้เงินชดเชย จากสิ่งที่เสียไปด้วยนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไพ่แปดเหรียญ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันศุกร์นั้น การเงินมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้พรสวรรค์ใช้ศักยภาพพิเศษบางอย่างหรือว่าใช้ความสามารถที่มีในการหาเงินนั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเรียกได้ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้บางคนมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนได้มีโอกาสเก็บออมคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายแต่ปัญหาที่คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังคือช่วงนี้แม้จะมีเงินเข้ามาเยอะแต่คนเกิดวันศุกร์มักเก็บเงินกับตัวได้ไม่ค่อยดีนักนะครับมีเหตุให้เสียเงินเพราะคนอื่นเป็นเหตุหรือเป็นลักษณะของการที่เมื่อมีเงินเข้ามามีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ครับมีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บนั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่าการหมุนเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับหมุนเงินได้คล่องตัวดีถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องบอกว่าการเงินดีไม่มีติดขัดการเงินไหลเข้าแต่ในขณะเดียวกันให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุให้ต้องเสียเงินเพราะผู้อื่นเป็นเหตุนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทนะครับเป็นลูกจ้างมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เก็บออมมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนมีเกณฑ์ได้มีเงินเก็บนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของวินัยการใช้เงินครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันศุกร์ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับจะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะมากกว่าครับคนเกิดวันศุกร์แต่ถ้าใครที่คิดจะเสี่ยงโชคอดใจไม่ไหวอดใจไม่อยู่แนะนำให้ลองเสี่ยงโชคเลขเดิมๆเลขซ้ำๆที่เราตั้งใจจะเสี่ยงนะครับหลายๆงวดก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับแต่ขอให้คนเกิดวันศุกร์นั้นพึงระลึกไว้เสมอนะครับว่าโชคลาภนั้นเป็นไปตามดวงชะตาก็ส่วนหนึ่งและเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำมาก็ส่วนหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันศุกร์ครับ ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีนะครับและที่สำคัญนะครับมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมเป็นสำคัญนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายและที่ ต้องระวังเป็นพิเศษคือในเรื่องของมิจฉาชีพครับคนเกิดวันศุกร์เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพระบาดหนักไม่ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์หรือว่าผ่านเข้ามาทางหน้าจอมือถือของเราเองระวังทั้งตัวเราเองระวังทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านด้วยนะครับช่วยกันดูแลนะครับก็เตือนกันไว้ด้วยความหวังดีครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์นะครับดูจะไม่สดใสนะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้มีไพ่ The Devil ขึ้นมาและไพ่เจ็ดดาบที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานด้านลบให้กับคนเกิดวันศุกร์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่นะครับมีไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเตือนให้ระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหรือว่าทับซ้อนมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายไพ่เจ็ดดาบจะเตือนให้ระวังไปเจอคนไม่จริงใจครับหรือว่าไปเจอคนที่อาจจะมีเรื่องปิดบังเราหรือว่าพอคบกันแล้วไม่ได้พูดความจริงกับเราทุกๆเรื่องคนเกิดวันศุกร์ต้องระวังให้ดีมีไพ่ The Devil ขึ้นมาหมายถึงว่าการที่เขานั้นอาจจะยอมทำทุกอย่างเพื่อที่เอาชนะใจเราแม้ที่จะเป็นเรื่องผิดก็ตามทีเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่เตือนให้ระวังไปเจอคนมีครอบครัวแล้วไปเจอคนมีเจ้าของแล้วนะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับตรวจสอบให้แน่ใจนะครับคนเกิดวันศุกร์ก่อนที่จะ ลงมือที่จะรักหรือว่าลงมือที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับส่วนคนเกิดวันศุกร์ที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วช่วงนี้แฟนของคุณเนื้อหอมครับแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาชอบพอเพราะฉะนั้นต้องจับมือคนรักให้แน่นๆนะครับคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายรวมถึงไพ่เจ็ดดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหามาจากเรื่องปิดปิดบังบังของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เป็นได้ไพ่ The Devil จะเตือนให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาการเกิดความไม่เข้าใจกันได้ หรือว่ามีลักษณะของปัญหามือที่สามเป็นเหตุก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันศุกร์ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นพิเศษนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นะครับ คิดจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนื้อหอมมีคนเข้ามาชอบพอหรือว่ามีคนเข้าหาเยอะนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือต้องเลือกให้ดีต้องดูให้ดี มีไพ่เจ็ดดาบและไพ่ The Devil ขึ้นมาสองใบนี้ จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการไปเจอคนไม่ดีหรือว่าไปเจอคนที่ไม่จริงใจนั่นเองคนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันศุกร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดวันศุกร์นะครับ ให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสตินะครับ แก้ไขได้ด้วยปัญญา สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดนะครับ ในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลาย ส่วนใครที่มีเรื่องทุกข์ใจใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพหรือว่าเรื่องใดๆก็ตาม ก็สามารถที่จะพิมพ์มาปรับทุกข์หรือว่าพิมพ์มาพูดคุยเล่าให้อาจารย์ปอฟังได้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คนเกิดวันศุกร์ทั้งหลายอาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าจะดูดวงรบกวนทัก ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เพื่อสอบถามค่าครูนะครับ คนเกิดวันศุกร์ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันศุกร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า